ให้เสียงโดย เค เอ วี Studio
เจ้าพนักงานมันด่าเนี่ย
เหี้ยอะไรอ้วนเป็นหมูอย่างงี้มันจะวิ่งจับโจรที่ไหนทัน
ดูดูมัน
ถามดิ
ดูดูดู
ฮะกูพูดเรื่องจริงเนี่ยรับได้หรือเปล่า อย่ามองคนที่อายุนะผมบอกให้มองที่ตรงนี้ ผมพร้อมทุกอย่างอ่ะไม่ว่าร่างกายสมอง ผมไม่ต้องพึ่งหมอที่โรงพยาบาลด้วยบอกให้
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
มินพนักงาน
มินอะไรพูดความจริงอ้วนแบบนี้จะไปจับใครทัน
จับมึงนี่แหละ
อย่ามาตลกกับผมอ่ะผมไม่ใช่ชิงร้อยชิงล้าน มองหน้าทำไมอ่ะ อย่ามองคนที่อายุนะผมบอกให้ มองตรงนี้
สมองเหรอ
ฮึคิ้วคุณอย่ามาตลกกับผมอ่ะแค่ผมยักคิ้วเนี่ยลูกน้องผมก็มาแล้วแต่ผมไม่อยากใช้ลูกน้องลงมือเพราะลูกน้องมันไม่โหดไม่เท่าผม
เฮ้ยไอ้นี่มันลูกน้องพี่เต้เย็ดโมนี่วะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่ามายุ่งอย่ามาจับอย่ามาแตะอย่ามาต้องอ่ะ อย่าทำให้ผมตกใจอ่ะผมตกใจนี่ผมต่อยนะบอดี้ต้องการยาแดงอ่ะเบื่อแล้วข้าวแกงอ่ะอยากกินข้าวแดงมากกว่า แต่มาจับผมนี่ผมผิดอะไรอ่ะผมแค่มาซื้อน้ำปลามาซื้อน้ำปลาให้แม่ผมอ่ะ ไอ้บุพการีมีเพศสัมพันธ์อ่ะ
อะไรวะ
กลับบ้านแม่เย็ดถ้ามึงรู้ว่ากูเป็นลูกใครอ่ะมึงจะหนาว
ไอ้เถอะแม่รอน้ำปลา เฮ้ยพ่อมึงเป็นใครวะ
พ่อกูเป็นช่างแอร์ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งพูดอย่างนี้เอ็งต้องไปโรงพัก
มันจะอะไรกันนักหนาวะผมแค่มาซื้อน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาตาหน่อไม้รู้จักไหมอ่ะ ฮะ เอ้านี่ก็ดึงอยู่ได้อ่ะที่บ้านมึงแข่งชักเขย่อหรือไง เอามองหน้าเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ร้องไห้โชว์แม่งเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าให้กูต้องร้องไห้นะ กูร้องไห้แล้วมึงโอ๋กูด้วยอ่ะ นี่มึงถ่ายไว้เลยแม่จะได้รู้ว่าที่กูมาสายเพราะพวกมึงอ่ะ เฮ้ยไอ้พวกตะกรวดเอ้ย แม่กูอดกินน้ำปลาเพราะพวกมึงเลยอ่ะอ้วนเป็นหมูกันทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยคุณกูเนี่ยไม่อยากจะโชว์
หุ่นดีใช่ไหม
เกลื่อนอ่ะ